วิทยาลัยเทคนิควาปีปทุมจัดพิธีส่งมอบอาคารอเนกประสงค์ให้แก่โรงเรียนโพชัยตามโครงการพัฒนาทักษะวิชาชีพและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรมทำคุณประโยชน์พัฒนาโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลด้วยทักษะวิชาชีพค่ะ ที่โรงเรียนบ้านโพชัยตำบลโพชัยอำเภอวาปีปทุมนายชาญเวชบุญประเดิมที่ปรึกษาด้านมาตรฐานอาชีวศึกษาช่างอุตสาหกรรมเป็นประธานในพิธีส่งมอบอาคารอเนกประสงค์ให้แก่โรงเรียนโพชัยตามโครงการพัฒนาทักษะวิชาชีพและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรมทำคุณประโยชน์พัฒนาโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลด้วยทักษะวิชาชีพโดยเทคนิควาปีปทุมร่วมกับอาชีวศึกษามหาสารคามได้จัดสร้างอาคารอเนกประสงค์ขนาด สิบห้าคูณสิบห้า เมตรและพร้อมติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในทั่วทั้งอาคารซึ่งได้รับความร่วมมือจากบุคลากรและนักเรียนนักศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยโครงการดังกล่าวจัดขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ใช้ความรู้ทักษะวิชาชีพจากสาขาที่เรียนในการสร้างประโยชน์ให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และเป็นการปลูกฝังจิตอาสารวมไปถึงการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อการเรียนวิชาชีพให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้สนใจการเรียนอาชีวศึกษามากขึ้น พร้อมกันนี้ยังได้จัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างรับซ่อมเครื่องยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีให้กับพี่น้องชาวตำบลโพชัยและตำบลใกล้เคียงและมีการฝึกอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่สนใจอีกด้วยค่ะ